ไปแล้วสู้สู้แล้วลูกสู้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 เอาก้อนหนึ่งไหม เฮ้ยไปไม่ได้ โอ้ยโอ้ย เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มเหนื่อย เริ่มเดินช้าเริ่มเดินช้าแล้วตอนนี้ โอ้โห ไปครับไปครับ โอ้ยเชี่ยไม่ไหวกูว่าแข็งตุยแน่เลยอ่ะ โอ้มันต้องหยุดพักก่อนเปล่าวะ โอ้ ไม่ไหวแล้วว่ะ น่าจะตุยว่ะ เอาให้รอดรอดลูกเอาให้ถึง มาแล้วรู้สึกมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ย ไปทางนู้นไปทางนู้น เดี๋ยว เริ่มน้องเริ่มเดินช้าครับตอนนี้ เชี่ยฟ้าผ่า มึงนี่มันห้าวจริงในตัวก็เล็ก หลบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปก้อนนู้นนะ โอ้โห ไปครับไปครับ เอาให้ได้ลูกไปถึง ไปถึงลูกไปถึงไปถึงทำไมก้อนมันเล็กลงเรื่อยๆเหรอวะ แอบตรงนี้ก่อนลูก โอ้ยไปครับไม่ไหวแล้วน้องเริ่มไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วกูว่าน้องแข็งแน่เลยว่ะ เร็วเร็ว หลบตรงนี้หลบตรงนี้ก่อนลูก ไหวไหมไหวไหม เอาไปถึงไปถึง เร็วก่อนนั้นก่อนเร็วเร็วอย่าแข็งกูว่าแข็งแน่ สู้สู้เชี่ย เรียบร้อยอะไรอะ อะไรอะโอ้ย เอ้ยสู้สู้สู้ โอ้ปลดล็อก achievement นะครับพลังความมุ่งมั่นโอ้โหยันยันยันหิมะ ยันยันมันไม่